ทำไมมูแล้วถึงชีวิตเสือกประสบความสำเร็จ
อันนี้หมูยัง
มูแล้ว
เหมือนหมูอีก
กวนตีน กูกัดไปคำแรกแล้วกูเคี้ยวแล้วกูก็คิดไปด้วย กูสว่างเลย
หวานดี
หวานเจี๊ยบพิษ
<laughs> ตอนเอ้ากูไม่รู้
คนดูเขากำลังอินไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย กัดเข้าไปหนึ่งคำ
เพื่อกลับไปหนึ่งคำกูสว่างเลยสว่างในที่นี้หมายถึงไม่ใช่รู้นะแต่เหมือนจิตมันสว่างอะแล้วน้ำตากูไหลแมบ
กูยังไม่เคยบวชเลยนะ เพราะว่าเด็กๆแม่บอกว่าบวชหน่อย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 ต้องบวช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 ไม่บวชแม่งเลย นึกออกปะมันขวางขวางหน่อยๆนึกออกปะ
ไม่ใช่ขวางหน่อยมึงขวางจ้า
ก็ไม่อยากบังคับกันไม่อยากให้บังคับกัน
บางทีมึง บางทีมึงก็ทำให้เขาเพื่อให้เขาแบบ
ไม่ใช่แต่บางทีเรากูรู้สึกว่าอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องบังคับกัน
เล่าหน่อยท่านพี่
เฮียป้างมีเฮียไง
เล่าที่กูตื่นเต้น กลัว เพราะวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง กุ๊กกู
มันไม่มีคลื่นอ่ะ
กุ๊กกู
<laughs> บอกอะไรมึงหมูปะ
มูเตลูนะ
หมูเตลูว้า
มูดิมู กูไม่เคยเชื่อเรื่องมูจนกระทั่ง อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ ยังค้นหาไม่ได้ ว่าทำไมมูแล้วถึงชีวิตเสือกประสบความสำเร็จ
อันนี้หมูยัง
มูแล้ว
เหมือนหมูอีก
กวนตีน
<laughs> ทำไมหมูแล้วชีวิตประสบความสำเร็จได้หมูยังหมูอีก
ไม่ มึงคือตอนแรกยังไม่เป็นบุพเพตอนแรกที่เป็นดังก่อนบุพเพคือ เล่นเรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุดที่เล่นกับพี่คริสหอวัง
ว้าวโอเค
ตอนไปเล่นเรื่องเนี้ย ละครออนไปได้2 ตอน 2 ตอนกระแสก็เริ่มมาละเป็นเฮียอะไรสัตว์
<laughs> เช็คไงว่าที่
เดี๋ยวก็โดนเขาฟ้อง
เล่ามามีคลื่นหรือเปล่า
ท่านพี่
<laughs>
ท่านพี่ ปั้นจันอยากกินน้ำส้มท่านพี่
ไอ้สัตว์ ให้กูเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ต่อเลย
ไอ้ชิบหายตอนนั้นเว้ย อยู่ดีๆพี่มดดำก็โทรมาหากู ซึ่งร้อยปีพันชาติไม่เคยโทรหากูเลยอีปั้น กูฝันถึงมึง
อืม
ว่ามึงอ่ะเดินอยู่ที่พม่ากูว่าฮะตอนแรกกูตกใจอะไรอ่ะ เขาบอกว่า มึงไปทำบุญที่พม่านะ เดี๋ยวกูจะส่งแมปไปให้มึงแมปคือ
ส่งหมาย
ส่งแมปแผนที่ว่า
หมายว่าต้องไปที่ไหนบ้างอืม
หมายว่าต้องไปที่ไหนบ้างไหว้อะไรบ้างไหว้จุดไหนบ้าง
อ่า
มึงไปเอาสมบัติเก่าของมึงคืนมาเดี๋ยวนี้
อืม
พูดเงี้ย แล้วก็วางสายกูไป
แล้วตอนนั้นมึงคิดว่าอะไร
ชะงนดิ เฮียอะไรเนี่ยอยู่ดีก็โทรมา
สับมึงแปลกนะต่อ
ชะงนไงอยู่ดีพี่มดก็โทรมากูคิดในใจ
งง
พอส่งมาเสร็จปั๊บกูก็เห็นละแผนที่ว่ากูต้องไปไหนบ้างชเวดากองวัดกลางน้ำสี่เหลี่ยม
นั่นนุ่นนี่
นั่นเป็นครั้งแรกที่ไปพม่า
ไปกับใครมาอันนั้น
ไปกับพี่ฝน
ผู้จัดการ
ผู้จัดการและไปกับปางกัญญาลัน
ปัง
น้องปางไอฮอนไปด้วย
อ๋อเพื่อน
เอา ชวนไอฮอนไปทำบุญด้วยเพราะว่ากูบอกไอฮอนว่า
อีกคนหนึ่ง เพื่อนสนิท
ฮอน กูไปกับน้องปางนะ ไอฮอนเลยยอมไป
ไอฮอนชอบเหรอ
ไอฮอนชอบ
ไอฮอนหวังว่าตัวเองมีสิทธิ์เหรอ
ไม่หรอกก็คือแบบกูก็ทำตามแผนที่ทุกอย่างอ่ะคือชเวดากองมันเป็นไร่อ่ะมึง
อ่า
มันใหญ่มากนะเว้ยเจดีย์อ่ะมันใหญ่มากแล้วว่าในชเวดากองนี้ก็จะมีพระ
อ่า อ่า
อุปคุตพระอะไรแม่ยักษ์คือเต็มไปหมดเลยมีเป็น
เยอะแยะมากมาย
ร้อยเป็นร้อยร้อยจุดอ่ะให้มึงไหว้ แต่ว่ามึงจะต้องรู้หมายว่า
อันไหนที่มึงควรจะต้องวาง
อันไหนที่มึงจะต้องไหว้
อ๋อไม่ใช่ไหว้หมด
ไม่ใช่ไหว้หมดมึงเชื่อไหมกูทำเสร็จปั๊บอะ
อ่า
ยังไม่เทินลงจากชเวดากองเลย จำได้ว่า พี่การไทยรัฐโทรมาหากูก่อน
อ่า
ว่าปั้นจัน ดังแล้วนะลูกข่าวขึ้น สามีแห่งชาติ
ของเรื่องอะไรคิวปิด
คิวปิดนี่แหละ
อะไรนั่นน่ะ
กูก็อุ้ย
ตอนนี้ไม่น่า
ตอนนี้
ใครอยากไม่น่ามีใครอยากได้มึงเป็นสามีละ
ไม่ ใช่ เหี้ย
<laughs>
ก็นั่นแหละพอตอนนั้นพอลงมาก็รู้สึกว่าประทับใจกูไปพม่าครั้งแรกมันกลายเป็น feel like home อะมึง
เหรอ
กูอะทำบุญมาทุกที่เวลาเราเดินทางเราก็ไปทำบุญทุกที่แต่ไม่มีที่ไหนที่กูรู้สึก touch เท่ากับ พม่า
อ่า
มันมีเรื่องมากกว่านั้นเว้ยมันไม่ใช่เรื่องอภิมหาตื่นเต้นอะไรหรอก
อืม
เขาเรียกวัดกลางน้ำตรงสี่เหลี่ยม
อืม
ออกไปจาก ตัวเมืองนิดนึง
อืม
มันจะมีตลาดกล้วยอยู่
อืม
เป็นสลัมกล้วยเป็นล็อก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 แถวยาว
ขายกล้วยตามปกติเลย
ขายกล้วยมึงมองไปนะมึงเห็นซอยสมมติมึงเห็นซอยนะสองฝั่งนะ เป็นสีเหลืองหมดเลย
อ๋อเขาจะขายแต่กล้วย
ขายแต่กล้วย
ด้วยเหตุผลอะไรเพราะว่าเป็นเครื่องไหว้หรืออะไร
ไม่มันเป็นก็แค่เป็นตลาดกล้วยอ่ะ
จริงเหรอ
มึงไม่ต้องไปหาความหมายมันเป็นตลาดกล้วย
ก็จะขายแต่กล้วยกันเลย
แล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไปอ่ะเขาจะไปทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไร
ถ่ายรูป
อ๋อ
เพราะมันเป็นกล้วยสุดลูกหูลูกตา
แล้วก็ทุกคนเคยกินกล้วยมาอยู่แล้ว
ใช่มันเป็นสีเหลืองทองสีส้มของกล้วยอ่ะกูก็ไปไอ้ปางอยากถ่ายรูปก็ปล่อยมันไปถ่าย กูก็บอกว่ากูไม่ขี้เกียจเดิน
อืม
กูร้อน
อืม
กูก็ลงจากรถตู้ลงมาก็สูบบุหรี่เอาบุหรี่มาสิสูบบุหรี่เนี่ยเดี๋ยวแอคให้ดูมีพอดี กูก็ลงไปกูก็ยืนสูบบุหรี่ สักพักหนึ่ง มีแขกอินเดียผู้หญิงแก่ละ
เป็น
แขกพม่า
คนอินเดียน
เป็นแขกพม่าแขกพม่าอินเดียพม่า
อ่า อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าเขามีจุดแต้มแดงตรงนี้
โอเค
เขาเดินมาหากูกูเพิ่งลงจากรถตู้เอาผ่านเลยนะมาถึง เอาหนังสือพิมพ์อะมาปูที่พื้น
อ่า
แล้วบอกว่าให้กูนั่ง สูบบุหรี่สิ กูก็คิดในใจละอุ้ย
ห้ามสูบเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ห้ามสูบเขามาปูให้ที่พื้นแล้วเขาบอกว่าให้นั่งสูบตรงนี้ให้นั่งสบายๆความหมายคือให้นั่งสบายๆนั่งสูบกูบอกอุ้ย
อ่า อ่า อ่า
เก็บตังค์กูแน่เลย กูก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพหรือเปล่ากูบอกไม่เป็นไรไม่เอาภาษามือไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกแล้วก็นั่งกดตัวกูเบาๆกูก็ลงไปนั่ง สักพักกูสูบบุหรี่เสร็จกูกำลังจะขึ้นรถวิ่งเอากล้วยมาให้กูหวีนึง
อืม
กูบอกแน่
ขายกูละ
อัดแช่ขายกูแล้ว
อ่า
ตามสูตรบริการกูเสร็จปั๊บขายกล้วยกูต่อ กูก็หยิบ แบงค์พม่าให้มึงให้เขาไปอ่ะก็ไม่ใช่กูว่าน่าจะประมาณ30-40มั้งกูจำไม่ได้ว่ามันราคาเท่าไหร่
บาท
จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่พอกูหยิบเงินให้เชื่อไหม ปฏิเสธเงินกู
อืม ไม่เอาตังค์
ไม่เอาตังค์แล้วทำท่านี้ให้กูยัดกล้วยใส่มือกูแล้วทำท่านี้
อืม
for you
เออ
ให้คุณ
ก็คือกล้วยเนี้ยร่วงลงมาจากต้นไม้ก็เลยรับมาแล้วส่งมาให้
อีสัตว์เขาก็แขวนอยู่หน้าบ้านเขาดิควายนี่
เอ้าก็เขาทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงแบบจากฟ้าของขวัญจากฟ้าความหมายของที่กูรับมาคือของขวัญจากฟ้าให้คุณ
แต่ความหมายของเขา
ของเขาคือ
ร่วงลงมาจากลงมาแล้วก็ส่งมาให้
ร่วงลงมา <laughs>
โอเคต่อเลย
มึงเนี่ย นี่ถ้ากูสมาธิไม่ดีเนี่ยกูเล่าต่อไม่ได้แล้ว
เออ ไม่ได้
พอเขาให้กูเสร็จปั๊บ แล้วก่อนจะกลับ เขาก็กอดกูแล้วหอมแก้มกูหนึ่งที เคี้ยวหมากด้วยนะกูก็ขึ้นรถเว้ยกูก็เล่าเรื่องนี้ให้คนในรถฟังให้แม่กูฟัง แม่ไปด้วย
แม่มึงไปด้วย โอเค
แม่ก็เลยบอกว่าปอกกล้วยกินซะสิ เป็นสิริมงคลก็เขาให้มาแล้ว กูก็ครุ่นคิดอยู่ในรถทำไมเขาเห็นว่ากูลงมาจากรถตู้กูก็แต่งตัวดีทำไมอยู่ดีๆจะเอาหนังสือพิมพ์มาปูให้กู แล้วเอากล้วยมาให้กูฟรีไม่รับเงินกูอีก
อืม อืม
กูคิดอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะบ้านเขาซอมซ่อมากมึง
อืม
บ้านเกือกสลัมอ่ะ
อืม
บ้านไม้นั่งกับพื้นเคี้ยวหมากอ่ะกูปอกกล้วยเสร็จปั๊บ กูกัดไปคำแรกแล้วกูเคี้ยวแล้วกูก็คิดไปด้วย กูสว่างเลย
หวานดี
หวานเจี๊ยบ
เออ
พิษ
<laughs> ตอนเอ้ากูไม่รู้
คนดูเขากำลังอินไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย กัดเข้าไปหนึ่งคำ
เพื่อกลับไปหนึ่งคำกูสว่างเลยสว่างในที่นี้หมายถึงไม่ใช่รู้นะแต่เหมือนจิตมันสว่างอะจิตมันสว่างแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ น้ำตากูอะคลอแล้วน้ำตากูไหลแหมะปึ้ง
เพราะว่า
คือกูอยู่ดีกูก็รู้สึกเกิดความปิติอะมึงเฮ้ยมันยังมีสิ่งนี้อยู่บนโลกใบนี้อะคนที่แบบ เห็นเรา สบายกว่า อยู่ดีกินดีกว่าแต่อยู่ดีก็เอาของมาให้เราโดยที่เขาไม่ได้รู้จักเราเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะ
อืม อืม
เหมือนกูไปเชื่อมจิตกับเขาเลยอะพวกจิตกับเขาเลยเพราะว่าตอนที่กูเจอเขากูรู้สึกว่าเหมือนกูแบบเจอญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งอะมึงพอกลับมาก็ยังคิดถึงเขาอยู่ตลอดถ่ายรูปเขาไว้ด้วยนะครั้งแรกเพราะเราประทับใจ
มีลาย
ไม่มีเขาไม่มีควาย
อ๋อ
<laughs> มึงนี่ควรต้องตีนจริง
ไม่เอาเหี้ยของมึง
ไอ้เหี้ย ทุกวันนี้เขียนสมุดข่อยส่งหากันอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตาม
แล้วพอเสร็จแล้วก็ปีต่อไปก็เลยกลับไปพม่าอีก
เออ อืม
กูกลับไปพม่าอีก2 ครั้งนะ
สูตรเดิม
สูตรเดิมไปไหว้ทุกอย่างสูตรเดิมอีกครั้งหนึ่งคือบุพเพสันนิวาสก็พีคขึ้นมาจริงๆถูกไหม
ใช่ไหม อ่า
ก็บุพเพก็ดังด้วยอะไรก็แล้วแต่ว่ากูกลับไปที่เดิมแล้วกูก็ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอเขาแต่ว่ากูอะตั้งใจจะไปหาเขาด้วย
อืม
กูซื้อผ้าสิ้น พม่าเขาจะชอบห่มผ้านุ่งสโลงแต่ว่าเราก็ซื้อแบบเหมือนผ้าไหมบ้านเราอะผ้าไหมแบบราคาหลักพันอะซื้อไปประมาณ
ตลก แพงนะ
ซื้อไปสองสามพับ
ทำไม
ให้เพื่อให้เขาไปตัดให้เขาไปใช้เราไม่รู้จะให้อะไรอะก็ไปควานหาเพราะว่าล็อกอะมันมีอยู่ 3-4 ล็อกเอง แต่กูจำภาพได้ไงแล้วกูก็เจอมึงเชื่อไหมเจอกันปีต่อไปเกิดอะไรขึ้น
อืม เขาจำหน้ามึงไม่ได้
ใช่เขาจำหน้ากูพิษ
อ้าวเขาเหี้ยกูจะไปรู้อ่ะ
คือพอเจอกันปั๊บเว้ย วิ่งมากอดกันอะ
มันหนังรักปะ
พิษ
เอา
เขาวิ่งมากอดแล้วเขาก็จูบหน้ากูแบบจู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 บแล้วหมากเขาก็ติดหน้ากูเต็มไปหมดเลยแต่กูแบบรู้สึกแบบเหมือนกูได้กลับมาเจอแบบ คุณยายอะตอนนั้นยายกูเสียไปแล้วด้วยแล้วกูก็แบบคิดถึงยายมากแล้วกูก็รู้สึกว่ากูคิดถึงผู้หญิงคนนี้มากจังเลยทำไมเขากูรู้สึกว่ากูมีกรรมเก่ากับเขาไม่ใช่เรื่องกรรมด้วยกรรมดีอ่ะกูรู้สึกกูเจอแล้วกูรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆอ่ะ
อืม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 
ทุกครั้งที่เจอเขาพอกูกลับไปเจอคราวนี้กูก็ เรียกแม่มา
อ่า
แม่กูไปอีกรอบแล้วกูบอกเนี่ยแม่ผู้หญิงคนนี้แหละที่ปีที่แล้วอ่ะขึ้นรถตู้แล้วเล่าให้ฟังเขาก็กอดแม่กู แล้วเขาก็แบบทำไม้ทำมือ คุยภาษาอะไรกันไม่ได้เลยมึง
อืม
เราไม่รู้ภาษาพม่าเขาไ
แต่เขาพูดป่ะเขาพยายามพูดป่ะ
ม่พูดกลายเป็นว่ามันเป็นก็เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ที่แบบว่าก็ได้อิ่มอกอิ่มใจกลับไปแล้วมันก็ถือฮิวหัวใจกูแล้วปีต่อไปกูก็ไปอีกนะจนกระทั่งเจอโควิด
อ่า
โควิดก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่มีโควิดก็อา
แต่ ผม
จจะไปเรื่อยๆเหรอ
คือกูตั้งใจไปทุกปี ใช่แล้วอย่างปีเนี้ย
ปีนี้ไหม
เดือนที่ผ่านมาก็จะไปแล้วกูนี่กูมีนัดกับพี่ก้องปิยะไว้แล้วแต่ว่ายังตอนนี้มันยังไปไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์ที่พม่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้มันดีขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่ารอบนอกอ่ะยังไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ยังคิดถึงเขาอยู่แล้วก็เขาจะอยู่ดีมีสุขอ่ะ
เดี๋ยวกู อ่า อ่าแปลว่ามึงเป็นคนเชื่อมากๆเหมือนกันถ้าจากที่ฟังแล้วเนี่ยเออไม่อาจจะไม่ได้เชื่อหัวปักหัวปั๊มแต่รู้สึกว่าอะไรที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนก็ทำไปก็ได้
อยากให้เขามีความสุข กูเชื่อถ้าเกิดว่ากูรู้สึกว่ากู สัมผัสแล้วกูรู้สึกอ่ะถ้าไม่รู้สึกก็โทษนะก็พระเจ้าบางองค์เข้าไปแล้วจริตมันไม่ตรงกับเรามันไม่ตรงกับ
ก็เฉย
ก็ไม่ตรงกับเรา
ๆโอเค
บางวัดดังเงี้ยพี่พาเข้าไปในกุฏิเงี้ยเข้าไปอีกก็เป็น ห้องนอนมีเตียงมีทีวี มันลึกอ่ะแล้วมันไม่มีหน้าต่างมันทึบไปหมดอ่ะ กูก็เสือกสารแนถามว่ากูก็ถามคนที่กูไปผู้หญิงที่กูไปด้วยว่าปกติเวลามาหาท่านอ่ะมาเยี่ยมท่านมาปรึกษาท่านอะไรเงี้ย เข้ามาถึงห้องนี้เลยเหรอ อ๋อก็ห้องนี้แหละก็เนี่ยปิดคุยกัน กับท่าน สำหรับกูอ่ะ กูไม่ทัชละ
อืม
กูรู้สึกว่าพระเจ้าจะอยู่กับสีกามันอยู่ควรจะอยู่ที่เราโหฐานอะที่มันแบบว่ามี ที่เปิดที่มันคนอื่นเห็นได้ด้วยหรือว่าห้องที่มันไม่ปิดทึบอย่างนั้นคุณเข้าไปสองคนมันดูน่าเกลียดมันดูไม่เหมาะสมใช้คำนี้ว่าไม่เหมาะสม
อืม
กูก็ไม่ได้ไปตัดสินท่านนะแต่เพียงแค่จริตท่าน
อืม แค่รู้สึกไม่ตรง
จริตท่านไม่ตรงกับเรา
อ่า
เราก็เลยไม่เลือกที่จะเชื่อ
โอเค
แล้วก็ไม่ได้อยากไปวัดนั้น
ก็คือพูดง่ายๆ ไม่ได้ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ได้หลงหัวปักหัวปำแต่แค่อันไหนที่รู้สึกว่าถูกจริตด้วยก็จะชอบอันนั้น
ถูกต้อง
แต่ก็แปลว่ามีความเชื่ออยู่แปลว่ามีความเชื่ออยู่
ถูกต้อง มีความเชื่อ
คือไม่ใช่แบบกูไม่ทำเลย
อ่ะ ใช่
อ่า
แล้วคุณล่ะ
อ
คุณก็เชื่ออยู่นะคุณสายมูเหมือนกันนะเพิ่งไปมูมานี่
ื ม อืม กูชอบทำทานมากกว่าทำบุญอ่ะ มึงเข้าใจปะ
อ่า ทำทานหมายถึงทำทานกับสัตว์
สัตว์คนเด็ก
คนเด็ก
เลี้ยงอาหารเด็กอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
คือเห็นผลเลย
เออเพราะว่า ไหว้พระไหว้ไม้สวดมนต์แล้วแม่กูเป็นคนชอบทำบุญไง
อืม
แล้วกูเป็นพวกขวางโลกอยู่แล้วไง ยิ่งเขาบังคับเรามากอ่ะต้องไปทำบุญนะต้องไปที่นี่นะต้องไปนู่นนะเดี๋ยวเนี่ยเอะอะจะทำบุญเนี่ยจะจ่ายตังค์ทำบุญบอกว่าแม่ เอาตังค์ทั้งหมดเนี่ยไปทำบุญอ่ะ เป็นล้านแล้วมั้งนึกออกปะ
ไปเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงอะไรดีกว่า
กูว่ามันจะบอกว่ามันเวสมันเปลืองกูก็ว่ากูก็พูดได้อะกูก็พูดได้แต่บางคนเขาชอบเขาสบายใจ
อืม
ถ้าไม่เดือดร้อนก็โอเคแต่สำหรับกูไม่ใช่ไง แล้วกูพอใครจะบังคับนะกูเนี่ยกูจะ anti เลยเหมือนนึกออกไหมเหมือนมึงอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าอยากไปอยากไปด้วยใจกูยังไม่เคยบวชเลยนะ
อืม
เพราะว่าเด็กๆแม่บอกว่าบวชหน่อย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 ต้องบวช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 ไม่บวชแม่งเลย นึกออกปะมันขวางขวางหน่อยๆนึกออกปะ
ไม่ใช่ขวางหน่อยมึงขวางจ้า
ก็ไม่อยากบังคับกันไม่อยากให้บังคับกัน
บางทีมึง บางทีมึงก็ทำให้เขาเพื่อให้เขาแบบ
ไม่ใช่แต่บางทีเรากูรู้สึกว่าอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องบังคับกัน
เขาก็ไม่ได้บังคับเขาขอหรือเปล่า
มันควรจะต้องเป็น
เขาขอลูกฟังดีๆเขาอาจจะขอพิชบวชให้แม่หน่อยนะ
เขาไม่ได้บอกบวชให้หน่อย
พิชบวชหรือยังบวชสิบวชสิ
เขาบอกบวชหน่อย่
งั้นแม ฟังแม่จะต้องใช้คำใหม่
นั่นแหละกูก็รู้สึกว่ากูเฉยๆแต่ก็ ทานซะเยอะกว่าแต่จริงๆก็ยัง อ่ะมึงดูดวงไหม
ดู
กูก็ดูบ้าง แต่กูไม่ได้จะบอกว่า ไปดูทุกที่ที่เขาบอกว่าแม่นไม่กูสมมติกูเชื่อคนนี้กูก็จะไปคนเนี้ยปีละครั้งอะไรเงี้ย
ของกูบอกว่าไม่แม่นถ้าพูด
ถ้าพูดไม่ดีถือว่าไม่แม่น
ไม่ถูก พูดไม่ถูกใจกู ไม่แม่นละ
แต่ถ้าพูดดี มึงคนแม่นมาก
แม่น
ก็ถือว่าดีนะ
คือหมายถึงว่าพูดไม่ดีพูดไม่ดีเนี่ยหมายถึงว่า
รับสิ่งดี
เขาเรียกว่าถ้าเตือนให้ระวัง
อืม
ไม่ได้หมายความพูดไม่ดีการเตือนให้ระวังไม่ได้พูดไม่ดีแต่ถ้าพูดไม่ดีเช่น เนี่ยเดี๋ยวตายโหง มึงบ้ามึงด่ากูตายโหงมึงเนี่ยจะโดน
เดี๋ยวมึงโดนคอก่อนเดี๋ยวมึงจะโดนกูก่อน
มึงเนี่ยจะหัวแตกวันนี้ ไอหมอมึงไอ้เหี้ย
<laughs> มึงจะโดนกูก่อนไอ้เวร
อยู่ดีมาบอกกูตายโหง
เออเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงบ้า
นั่นแหละ feel นั้นแต่กูก็ยังมีแบบปีละครั้งอะไรเงี้ย
เบอร์มงคลใช้ทุกคนเดี๋ยวนี้แทบจะหาว่าไม่มี
ใช้ทุกคนแต่ถามว่า ถ้าให้เลือกได้ก็จะ ไม่ขายไปมึงรู้ไหมบ้านกูอะ ใช้เบอร์สวยทั้งบ้านตั้งแต่เด็กนะเว้ย
อืม
คือพ่อกูก็ไปหามาตั้งแต่เด็กเนาะรู้จักเพื่อนพ่ออะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเบอร์เป็นแบบ4ตัวหลังติดกันสมัยก่อนกูมีโทรศัพท์คนละ2เครื่องพี่เล็กมี2เครื่อง
นี่
ไม่แล้วเบอร์สวยหมด
ชีวิตคุณชายจริงๆเลยมึงเนี่ย
เบอ ร์สวยเบอร์สวยหมดแล้วพอยุคที่มาบุญครองเขาดังๆเรื่องเบอร์อะเบอร์ละ 2-3 แสน4
แล้ว อืม อืม
แสน 5 แสนอะ
เอออุ๊ย แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ แต่กูไม่เคยมีไงก็กูก็ได้เบอร์มาหนึ่งเบอร์แต่ไม่ได้เสียตังค์อะไร แล้วกูขายพวกนั้นทิ้งหมดเลยขายแดกหมดเลยอะแล้ววันนี้อยากได้เบอร์พวกนั้นกลับมา ซื้อไม่ได้ละมันก็เป็นแพงๆละ
ไม่แล้วมึงมีประสบการณ์แบบไปมูอะไรแล้วมันเหมือนที่กูสัมผัสบ้างไหมเหมือนที่กูเล่าไปบ้างไหม
ไม่มีว่ะแต่
คือคนเรามันต่างกันตรงนี้ว่า เขาเรียกว่า ถ้าตามความเชื่อนะอย่างกูเนี่ยเป็นคนที่ไปบ้านเก่าเมืองเก่า ไปพม่าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะรู้สึกว่า feel like home เขาบอกว่ามันจะเขาเรียกว่ามีกรรมเก่ามาก่อนพิชอาจจะไม่ใช่คนในยุคสมัยนั้น
คือ
พิชอาจจะเป็นคนยุคก่อนยุคไหนก็ได้อาจจะเพิ่งอาจจะไม่อันนี้
พูดได้ถูกยุค
พี่มีกรรมเก่า
ฟินสโตนไหม
เคยเกิดเป็นมนุษย์มาหลายชาติแล้วเคยอาจจะแต่ก่อนอาจจะอยู่สมัยกรุงศรีอยุธยาหรืออะไรก็ว่าไป
มึงเข้าใจว่า คนพูดไปเรื่อยมันมีอยู่จริงป่ะ
อยู่ในพม่าอะไรก็ว่าไปแปลว่า
คนพูดไปเรื่อย
นี่ ธาราวดีเป็นมนุษย์มาหลายชาติละไอพิษเนี่ยชาติที่แล้วอาจจะเกิดเป็นกบเป็นเขียดนี่เป็นไม่เลยไม่มีกรรมเก่า
รัตนโกสินทร์ อ๋อ
กรรมเก่าจะไปผูกพันกับสัตว์อะไรก็ว่าไปแต่นี่เป็นมนุษย์ในชาติแรก
แต่กูเคยมีคนพูดนะ แต่กูเคยมีคนพูดนะ
ว่า
ตั้งแต่สมัยมึงจำได้กูเคยทำรายการที่ไอเอสอะชื่อ มอแก๊งอะ
อืม
มันทุกมออะที่ไปบุกโรงเรียนเนี่ย
อืม เขาทักมึงว่าอะไร
เขาไม่ได้ทักปั้นเขาไปฟังครับเวลาฟังนะหัดฟังก่อนพูดฟังเยอะๆหน่อยสมัยก่อนมีแล้วกูเคยแบบ ฝันเจอผีอะไรเงี้ยมี
อุ้ย
ใช่เคยตอน
เล่าหน่อยอยากฟังว่าเป็นฝันว่าไง
เด็ก ไม่เอาเล่าสองสามคำมึงขัดละ
ไม่ รับมึง
<laughs> ไม่มันเคยตอนนั้นกู
อุ้ยแป๊บนึงโอ้โหกลัว
<laughs> โอ้ย เอาจริงๆกูต้องเป็นเพื่อนกู เรียกว่าอะไร
เอาเลย
เล่าหน่อยท่านพี่
เฮียฟังมีเฮียจริง
เล่าที่กูตื่นเต้น
ไม่สมัยก่อนตอนนั้นว่าที่กูอะไปทีสนั่งกับมึงเนี่ยแหละ มึงจำได้ว่าทีส
ที่
ที่
ที่เจเวนิว
เจเวนิวข้างบน แล้วตอนนั้นกูจำได้เลยว่ากูอะตื่น7 โมง
เออ
ไปถึงกอง 8นั่นมันตี
เออ
2กว่าแล้วแล้วกูยังบอกเลยเฮียปั้นวันนี้ต้องกลับเร็ว
เออ เออ
แล้วพอตี 3เสร็จกูกลับบ้านนอนฮะอาบน้ำนอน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 
เออ
ไอ้เฮียนอน นอนไม่หลับหลับตื่นตื่นหลับตื่นตื่นแล้วเรื่องมันลิงเว้ยเรื่องมัน โคตรโคตรแปลกเลย
อุ้ย เรื่องไม่มีอะไรเลยแต่ทำเป็นตื่นเต้น
ฟังสิสัตว์ฟังสิเฮียแม่
<laughs> กูบิ้วอยู่ไง
แล้วมันก็ครึ่งหลับครึ่งครึ่งตื่นครึ่งหลับครึ่งครึ่งตื่นอะไรเงี้ย
อุ้ย เบอร์เบอร์
แล้วกูจำไว้เลยเห็นเปิดประตูหน้าห้องเงี้ยเปิดประตูแบบมีคนเคาะประตูเปิดประตูหน้าห้องเสร็จ แล้วเจอพระ
หุยเดี๋ยว
โอเคงั้นโอเคงั้นกูไม่เล่าละงั้นกูไม่เล่าละงั้นกูไม่เล่า
ไม่ แล้วตอนนี้ไม่แล้วเจอพระแล้วไงไอ้ที่กูเสียวจริงๆมึงเปิดห้องที่บ้านเหรอ
ละ เจอพระ ก็หัวโล้นไง
ห้องที่บ้านเหรอ
อะไรของมึงเนี่ยเฮียพ่อมึงเฮีย
มึงอย่าตลกดิ
ตลกเฮียอะไรมึงตัวตลกเลยสัตว์โอ้โหเฮียอะไรเหรอ
ไม่ ก็กูบิ้วอยู่ ไม่มึงเปิดประตูตอนประตูห้องที่บ้านใช่ไหม
ที่บ้านที่หลังนา
เปิดประตูมาแล้วเจอพระยืนอยู่
สองคนมีเด็กมี
เชี่ยกูขนลุกไอ้เหี้ยขนลุกนะเนี่ยไม่ได้อะไรนะ
ผู้ชาย มีแต่มีผู้ชายแล้วข้างหลังพระมีผู้ชายใส่เสื้อสีขาว มีหนวด
อุ้ย
ยืนอยู่
ผู้เฒ่าเต่า
ผิวน้ำของเขามาปล่อยคลื่นฮะดู
<laughs> แล้วไงแล้วพอเห็นสี่คนแล้วยังไงต่อ
เขาก็เดินเข้าขึ้นมาแล้วก็เหยียบบนเตียงกู
อุ้ย
ดูนู่นดูนี่ดูนู่นดูนี่
ก็คือย่ำไปเรื่อยทั้งสี่คนเลยเหรอ
เดินแล้วกู ยื
อุ้ยขนลุกไอ้เหี้ย
นไม่ใช่แล้วกูก็บอกว่า ความรู้สึกกับกูอะ พูดในหัวโอ้กลัวผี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 แล้วเขาก็หันมาพูดว่าไม่ต้องกลัวมาหาเฉย ก็เรื่องตัดผ่านไปไม่มีเลย แล้วก็เวลาฝันบางครั้งอะมันจะมีภาพซ้อนๆเนี่ยมันก็มีภาพแบบ
ขนลุก
พระ แบบ หันหลังให้เขาเรียกว่าอะไรโบสถ์เหรอ
อืม
แบบหันหน้าเข้าพระประธานอะไรเงี้ยตัดภาพไปกูก็ตื่นเช้าไปเรียนก่อน
อืม อืม
ไปเรียนเสร็จแล้วต้องไปถ่ายรายการอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปแล้วก็ ติดไว้ในใจว่ะ เฮ้ยเฮียแม่กูเป็นคนเชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้วไงกูโทรเล่าให้แม่ฟัง แม่กูทำไงรู้วะ
อืม
โทรหาพระโทรหาคนนู้นคนนี้ อ๋อเขาพูดด้วยว่า
อืมเดี๋ยวแต่ตัวเสียว
เขาพูดด้วยว่าคนที่เป็นพระข้างหน้าเนี่ยพูดว่าเขาเป็น เจ้านครศรีธรรมราช
อุ้ย
อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ฟังก่อนฟังก่อนแม่ก็ไปถาม
พิษ
ใครที่นั่งสมาธิเป็นไปถามพระไปกูปันหนัก
ทำไมต้องเป็นนครศรีธรรมราช
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนที่
อ่า
ตื่นเช้ามากูกลับบ้านเว้ยกูจำได้เลยแม่กูเลยเปิดแล้วบอกว่าใช่คนนี้ปะ
อุ้ยอุ้ยพิษ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่คนนี้ปะกูเออใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เจ้าพระยานครศรีธรรมราช
เธอบอกโอ้ใช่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 หน้าตาแปลกๆเลยเออใช่แม่ทำไมไม่รู้อ๋อแม่เปิด Google ไงก็รู้แล้วแต่เปิด Google แต่หน้าตรง มันก็แปลกดีอะไรเงี้ย
ไม่แล้วครอบครัวมีอะไรลิงก์กับที่นครศรีธรรม
ไม่มีกูว่าแม่กูไปถามพระแล้วพระต้อง
แต่มันอาจจะบังเอิญแต่อะไรกันล่ะพิษ
หรือไปถามไปถามกูเนี่ยกูว่าไปถามเดี๋ยวไปถามคนที่นั่งสมาธิอะไรเงี้ยเขา แม่กูพูดกูบอกว่าเหมือนกูเนี่ย เหมือนลูกหลานเก่าแล้วเขามาทวงให้กูไปบวชแล้วเห็นภาพพระอยู่ในโบสถ์ทั้งนั้น
ไปบวชซะไอ้เหี้ยพิษบวชซะไอ้เหี้ยกูขอร้อง
เข้าเรื่องบวชอีกแล้ว
พิษ พิษพิษเมื่อไหร่ถ้าบวชอ่ะอาจจะปลดล็อกก็ได้นะตามความเชื่อกู
เนี่ย ปลดล็อกนี่เป็นรหัสหรือเป็นกุญแจหรือสแกนนิ้ว
เป็นกุญแจและก็รหัสด้วย ใช่สแกนนิ้วควาย ทำซะเถอะพิษเพราะอะไรรู้ป่ะ
เนี่ยเราไม่น่าเล่าให้คนในเฮี้ยนี่อย่างนี้ฟังเลย
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมกูไม่ได้ติดตลกนะ
มึงติดตลกสุดๆ
กูเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์เก่า คนเราที่เรามาสัมพันธ์กันอยู่เนี้ยที่วันเนี้ยมึงอ่ะตัดกูออกไปจากชีวิตไม่ได้ที
เดี๋ยวมันจะหมดละแป๊บเดียว
ตัดกูออกไม่ได้ทีเป็นเจอกันไม่ได้มีอะไรที่เรียนก็คนละโรงเรียนกัน
ไม่นานไม่นาน
URS ก็คนละวงกันทำไมถึงมาสนิทกันขนาดนี้กูเลยรู้สึกว่ามันเป็นบุญสัมพันธ์อ่ะ
อืม
แปลว่ามึงอาจ
อาจจะได้พูดคำว่าอาจจะได้
จะเคยเจอกันและมีบุญสัมพันธ์ด้วยกันตอนนั้นกูอาจจะเป็นอาจจะเป็นลูกน้องของเจ้าพญาอยู่
ไม่มึงอาจจะเป็นลูกน้องกูมาก่อน
ก็ ไม่น่า
<laughs> ไม่กูว่ามึงน่าจะเป็น
ไม่น่า
คน
เถียง ไม่กูอาจจะเป็นเจ้านายมึงแล้วกูต้องมาชดใช้กรรมเป็นแบบเป็น
หรือมึง
partner ให้มึงใช้กูในชาตินี้ไง
หรือ มึง เป็นคนใช้กูมาก่อนอะไรเงี้ย
มึงต้องโดนกูใช้มาก่อนชาตินี้มึงถึงมาใช้กูไง
ไม่จริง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 ชาติที่แล้วมึงก็เป็นใช้ชาติ
คารวะกูก่อน
นี้มึงก็เป็นคนใช้เหมือนกัน
คารวะกูก่อน
ชาตินี้มึงเป็นคนใช้
ของกูคือหลายหมอดูมากทักมาว่าปั้นจันไม่มีทางเจอผี ไม่ได้ท้าทายนะ
กูก็ไม่มีทางเจอมึง
เพราะว่าเป็นคนดวงแข็งเกิดวันเสาร์ ปีเสือราศีสิงห์วันที่9เนี่ยฉะนั้นมันแข็งไปหมด คือคนวันเสาร์ก็
ไม่จริงปกติบางทีไม่เห็นไม่แข็งกูก็มี
คนละแข็งคนละที่
อ๋อ
ถ้ามึงพูดถึงก็ไม่ใช่
โอ้ยพันเนี่ยเฮียพูดเครื่องเพศอีกแล้วพูดคำหยาบอ่ะ
ก็มึงจะลิงก์ไปทางนั้นคนดูเขาไม่ได้โง่ไอ้เหี้ยมึงอะหยาบคายกูไม่อยากจะไปพูดถึงทางนั้นหรอกนั่นแหละกูก็แบบเขาบอกว่าบ้านตาบอดบ้านที่เฮี้ยนอะไรเงี้ย
เฮีย บ้านพูดคำหยาบ
ไปอยู่เถอะไปอยู่แล้วเจริญ กูก็เลยย้อนกลับไปว่ากูไปอยู่แล้วใครจะไปอยู่กับกู <laughs> เคยฝันเหมือนกัน ฝันแล้วชอบฝันแบบ เรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆแต่ล่าสุดฝันน่ากลัวมากฝันว่านอนอยู่แล้วอยู่ดีมีผู้หญิงแบบทับมาที่ตัวไม่ใช่มึงยังไม่ต้องเข้าเรื่องทางตลกนะไม่ต้องเข้าเรื่องทางเอกนะ
เปียกฮะ ไม่แต่กูเคยนะกูเป็นแบบผีอำบ่อย
ไม่ แล้วแบบนอนอยู่แล้วแบบมาทับกูแล้วแบบ มากุ๊กกูใส่กูอะแบบหน้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมยาวๆมากุ๊กกูใส่กูเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยแบบกูก็แบบกูก็นอนนะเหมือนกูแบบโดนอำอะ
หลอนยาเปล่า
เหี้ย วัยรุ่นก็ไม่เล่นยายควาย พอกูกูใส่กูปั๊บใช่ป่ะกูก็แบบ
เออ
กูรู้เลยว่าเวลากูกลัวมากๆอะ สิ่งแรกที่กูทำ
อุ้ยกลัวโอ้ยปั้นกลัว
อีควาย
อ้าว
กูก็สวดมนต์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 แล้วปากเป็นอย่างเงี้ยในฝันนะ คือมันเหมือนปากมันขยับไม่ได้เว้ย มันแบบทั้งกลัวทั้งขยับไม่ได้เกรงจน
เหมือน ใครชอบมาเล่าให้ฟังว่าเวลาเจอผีต่างจังหวัด แล้วพอสวดมนต์ปุ๊บ ผีสวดตามอย่างเงี้ย
อุ้ย
โอ้
แล้วมันพอมันขยับไม่ได้เสร็จปั๊บผีก็ยังไม่ไปไอ้ในฝันมันก็ยังไม่ไปจนกูโกรธเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
จนกูโกรธละกูเริ่มแบบกูกลัวจนกูโมโหอ่ะแล้วกูก็พูดว่ามึงไม่ไปกูอย่างเงี้ยกูพูดอย่างเงี้ย
เคย โอ้
มึงไม่ไปกูมึงทำอะไรมึงหลอกกูพูดอยู่แต่อย่างเงี้ยกูแบบตื่นขึ้นมาว่าโอ้ย
อ่า แล้วตอนนั้นมึงสวดอะไรมึงสวดอะไร
โอ้ย กูสวดนะโมตัสสะทั่วไปแล้วก็กูได้ชินบัญชรประมาณ2ท่อน แค่ 2ท่อน
แบบ สองท่อนแล้วจบแล้วแล้วก็วนแล้ววนใหม่
2ท่อน แล้ววนลูป แต่ทุกวันนี้กูพยายามท่องชินบัญชรทุกคืนนะผมแนะนำเรื่องนี้ขอกลับมาเรื่องนี้นิดนึงส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าสมมุติคุณท่องชินบัญชรคุณท่องบาลีอ่ะ มันเป็นคำบาลีเนาะ
อืม
คุณก็จะไม่เข้าใจความหมายแต่ถ้าคุณท่องบาลีครั้งหนึ่งรอบหนึ่งคุณถ้าเท่ากับว่าคุณจะได้สวดมนต์สองรอบคือคุณท่องบาลีครั้งหนึ่งและคำแปล
หมายถึงว่าอีกรอบหนึ่งท่องภาษาไทยเลย
ท่องเป็นภาษาไทยเลยมีคำแปลของบาลีฉะนั้นอย่างชินบัญชรเนี่ยชยาสนากตาพุทธาชตวามาลังเนี่ย
เออ
เวลาคุณท่องไปแล้วเนี่ย พอคุณท่องเป็นภาษาไทยปั๊บเนี่ย ชินบัญชรเนี่ยมันคือครอบจักรวาลคือ การเรียกเทพทุกพระองค์พระพุทธเจ้า
อ่าอ่าอ่า
อะไรเนี่ยมาสถิตเราทั่วร่างกาย
โอเค
ฉะนั้นเราจะรู้พอเรารู้เรานึกภาพตามมันก็เหมือนได้พลังงานได้ energy มาที่ตัวเรา
อืม
ไม่งั้นมันเหมือนคุณท่องบาลีไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่รู้ความหมายของมันอ่ะมันไม่มีอะไรมันแค่ทำสมาธิไง
อืม
คือที่จริงต้องบอกว่าลัทธิไม่ผิด ลัทธิที่กูฟังข่าวมานะ
มันมีความเชื่อ
ผิดถูกคอมเมนต์มาไม่รู้เหมือนกันก็ฟังข่าวเหมือนทุกคนนั่นแหละแต่ลัทธิที่มันไปพ่วงกับหลักธรรมคำสอนที่เขามีอยู่ในแบบแผน ของศาสนาพุทธอ่ะ ถ้ามันลิงก์กันอ่ะนั่นคือผิดไงแต่ถ้าคุณอยู่ดีคุณจะ
อืม อืม
อยู่ดีลัทธิบูชาก้านมะยมอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร
หรือแต่มันจะมีพวกที่แบบกินขี้กินขยะอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นมันนึกออกปะ
ก็บูชาไป อันนั้นก็อาจจะไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาละ
อ่า
กระทรวงสาธารณสุขต้องเข้าละ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
มันทำให้คนป่วยคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเชื่อมันก็มีหลายแบบไง
อืมเป็นโรค อืมกูว่าทุกคนมีสิทธิ์เชื่อในทางของตัวเองบางคนไม่มีศาสนามันก็มีนะ
แต่ มันเป็นยุคอวตารไง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยกายร่างมาเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้นึกออกปะ
ยุคร่างทรง
ยุคร่างทรงอ่ะ
ปังคุงไงปังคุง
แล้วพอเสร็จแล้วบางคนทำไปเพื่ออะไรบางคนไม่ได้ทำเพื่ออะไรนะให้ตัวเองมีแสงตอนนี้น้องหญิงไม่ทำอะไรแล้วนะน้องหญิงรีวิวร้านอาหารอยู่นะ
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่รู้
มึงไม่รู้อะถ้ามึงตามข่าวตอนนี้น้องหญิงรีวิวร้านอาหารแล้วเขาไม่เหมือนกรณีน้องไนท์นะน้องไนท์เชื่อมจิตน้องไนท์เชื่อมจิตเนี่ยไปสู้กันในศาลก็โดนฟ้องกันไปขึ้นศาลกันไปเขาก็ยัง ยืนยันว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาเชื่อถูกไหมกับลูกของเขาแต่น้องหญิงไม่น้องหญิงกับท่านพี่ไม่ น้องหญิงวันนี้
ฟ้าระวังเอาดีนะระวังโดนนะอันนี้กู
อ้าวไม่ต้องไม่มีปัญหา
ท่านพี่ วันนี้เปรี้ยวปาก อยากกินส้มตำ กินต้มตำอร่อยจังเลย
เนี่ย เขาอะแดปไง นี่คืออาจจะเป็น point ของเขาตั้งแต่แรกก็ได้มึง
แต่ถ้าเขาอาจจะเป็นจริง
ไอ้เฮียร้านอาหาร
เขาเดี๋ยวก่อนเข
มีใครเชิญพวกเราไปรีวิวบ้างช่วงนี้ก็น้อยกว่าน้องหญิงแน่นอนน่ะ
อาจจะเป็นจริงก็ได้เขาอาจจะเป็นร่างจริงก็ได้
เราก็ไม่รู้ กูก็เป็นได้เนี่ย
คือเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่มันแบบ
ฉี
เขาเรียกว่ามึงจะไปโดนเขาตกหรือเปล่าอะ
อืม
ไอ้พิษเหรียญมีสองด้าน ยิ่งด่ายิ่งดังไอ้ชิบหาย
ก็เออแล้วแต่อย่าโดนด่าก็ดี
แต่กู
ก็จะดีกว่า
เคยโดนมาแล้วกูไม่ชอบไง
เออเออจะโดนด่าก็ดีกว่าก็นั่นแหละก็ กูรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะทุกคนอ่ะมัน ถูกผิดอันนี้ไม่มีใครมันเป็นเรื่องที่มันวัดยากที่เหี้ยเลยอ่ะเพราะฉะนั้น อะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแย่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไป ผิดกฎหมายไม่ได้ไปทำรุนแรงก็
มีพลังงานบางอย่าง
เหี้ยปัน นั่นแหละฝากทุกคนด้วยเชื่อได้มูได้
เฮ้ยพี่
ยืนมันถูกได้ทำบุญทำทานด้วยทำช่วยคนด้วย
ก็ตามนั้นแหละเหมือนที่พิดว่าสติสำคัญคือเดี๋ยวนี้มันมีอะไรให้เราเสพเยอะฉะนั้นพอมันมีอะไรให้เราเสพเยอะมันก็ถ้าถามผมมันก็เป็นเรื่องเราอยู่ที่ว่าเราจะฉลาดพอที่จะเสพคอนเทนต์นั้นหรือเปล่าบางคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ที่แย่แต่ว่าถ้าเรามองอีกมุมนึงอ่ะแล้วมองเป็นว่าเฮ้ยของแบบนี้เราดูเพื่อบันเทิงและไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างเอาไปสอนลูก มันก็ได้เหมือนกัน
อืม
นึกออกปะคือถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็ไม่มีอะไรหรอกยิ่งเราไป
อืม
toxic ไปบ่นไปอะไรคืออะไรที่เราไม่ชอบนะแล้วเราไป reaction อ่ะ มันเท่ากับมันคือการส่งเสริมโดยตรงเลยนะ
อืม
ใช่นะใช่ถ้าเราไม่ชอบเราเลือกเราใช้วิธีการ ignore ไปเลยคือทำเป็นเบอร์เหมือนไม่ตัดสิ่งนั้นออกไปจากโลกใบนี้ไปเลย
อืม อืม
นั่นคือผมว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ที่สุดอ่ะโอเคฝากทุกคนครับ
เฉียบ
พี่เพชร เลี้ยงข้าวหน่อยน้องหญิง
เอ้ยร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม พิชร้องเพลงร้องเพลงมันน่าไม่อายจะบอกเธอว่ารักทั้งที่เธอยังเหมือนเขาอย่าปล่อยความเหงา เอ้ยปล่อยกูร้องคนเดียว